อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูงานน้องๆกันดีกว่า นี่คืองานของน้องซิมนะครับ น้องซิมปวดตูดเรื้อรัง อ๋อ นี่นี่นี่ดู ไม่มีเสียงนะครับน้องซิม
นี่
นี่ก็เสียงของเขาไม่ใช่เหรอ
มันกระตุกอ่ะ
โอ้เดี๋ยวไปแต่ง render
มันกระตุกอ่ะ พี่อ่านถามจริงอ่านออกไหมเนี่ย
ซึ่งเพจบาร์หรือว่าอะไรเรนเดอร์
เทบาร์ดี
อ่านออก อันนี้คือใส่ภาพในมายาเฉย
ฮะใส่
อันนี้ใส่ใน After
ใน After ใส่มายาก็หนักแล้ว
แค่ภาพ อ่านออกว่า
ยังไม่รู้ว่าจะออนไง
ถามจริงอ่าน
สีขาวอ่ะถ้าไม่ใช่ตัวหนังสือ
อ่านออกวะเนี่ย
เอาตั้งแล้วมัน
ถามจริงอ่านออกว่า
ไม่เอามาตั้งแล้วมันวางไว้ข้างหลัง
กระดูกปลา
ต้องใส่โมเดล
ไอ้อย่างเงี้ยพี่เข้าใจนะ อย่างเงี้ยเข้าใจง่ายดีมาก แต่เนี้ยพี่อ่านนี่คือถ้าดูผ่านๆอ่ะ คนไม่สนใจ
ก็ดูผ่านๆให้เขา
เอ้า ดูต้องมีสาระดิซิม
หันก็ให้เขาดูแค่นั้นก็พอ
แล้วก็ออกดีกว่าไหม เบี่ยงเบนความสนใจ
ถ้าอยากดูก็กดพอสไว้
ดู ไม่อ่านคำเตือนนะอันนี้คืออะไร
ไอ้ เดียว ธนาคาร
กดคำเตือนโฆษณาที่โพส
ธนาคาร
หมดละที่เหลือหมดเลย
แล้วตัวนี้มีมีสายไฟคือฉากนี้จะมืดอยู่ใช่ไหม
ไม่มืด
พอส่องปุ๊บสว่างขึ้นเลย อ้าว แล้วไฟขึ้นมามันสว่างขึ้นมา
ก็มืดมีก็ render ไม่ทัน คำนวณแสง
สวยว่ะ
อยากให้เอาอะไร
แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายก็เอาไอ้ตรง
ที่อยู่เป็น
ฮะ
แค่เส้นนั้นออกไปหรือว่าทำไง
เราเพลงใครมาใช้เนี่ย
เส้นรอบอะ
อีกรอบหนึ่ง
ตอนแรกก็อยากให้มันมืดเหมือนกันนะพี่โจแต่มันกลัวไม่ทัน ไม่งั้นมันต้อง render ทั้งสองอันอันนี้ถ้าให้ง่ายๆ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราทำส่งวันศุกร์นี้ของเขาเลยดีกว่า
ทำนี่ก็ได้ ทำโกลให้แสงมันมีโกลเรือออกมาได้รู้ว่าเออแสงมันมีแสงสว่างนึกออกป่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพลงใครเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เพลงเดิมของมัน เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
เพลงสีไวโอลินอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ ชอบ
ไออันเนี้ยอันเนี้ยดีครับ จริงๆซิมควรจะทำเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ไอไอไอเงี้ยอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจแต่จริงๆอ่ะควรจะมีสัญลักษณ์รูปติดอยู่ในตัวเสาด้วยใช่ป่ะจะได้รู้ว่าอย่างเมื่อกี้เป็นกีฬาเป็นธนาคารเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอเคก็เข้าใจแต่ว่ามันเจือจางมากเลยเห็นไหมแทบจะอ่านไม่ออกเลย
อ๋อเดี๋ยว render จริงมันเข้มแหละ เข้มนิดนึง
มันเข้มนิดนึง
อ่า
แล้วตรงตรงเนี้ยข้างบนนี่คือแผงวงจร
ยังไม่ได้ใส่ไฟ
ไม่ใส่อ่ะ
ค่ะไปใส่ใน After เดี๋ยวใส่ใน Maya render เลย เส้น
นี่เส้นเส้น
ไม่เอาออก
ไม่ออกแล้วแล้วทำแล้วไม่เอาของเขามาค่ะ
ลงว่า ไวไฟ ที่ที่มอชอมีแค่ถนนสายหลักใช่ปะ
ค่ะ
มีทั่วมอเลยพี่
เหรอ
นี่ไงมีไม่กี่จุดเองเห็นเปล่า วันนี้มีเนี่ย
กระจาย
แถวนี้แถวนี้ไม่มีนะแถวนี้แถวนี้กันดาร
ไม่ใช่ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันหนักเกิน
โห หนักอะไรล่ะ
โอ้มัน มันหนักเพิ่มมา อย่างละยี่สิบวิอ่ะ
แล้วตอนนี้กะว่าฉากข้างหลังเป็นฉากท้องฟ้าเหรอ
ที่จริงมันจะใส่พวกเหมือน motion ที่มีกราฟมีอะไร
ข้างหลังเนี่ยเหรอ
แต่ถ้าไม่ใส่
อ๋อขี้เกียจ
ไม่ใช่กลัวไม่ทัน
เออเออบอกไม่ทันสิพูดขี้เกียจทำไมล่ะ
เจ๋งเลยอะ
แต่ตรงหอนาฬิกามันยังโล่งอยู่อะ ไม่รู้จะใส่อะไร
ซิมจะกลับแล้วซิมต้องเร่งมือหน่อยนะ ถ้าส่งพฤหัสแล้วมันมันไม่มันไม่เรียบร้อยขึ้นมาซิมซวยแน่
นั่นแหละหนูก็ว่า
หนูซวยหนูต้องรีบเร่งฮะ
ถ้าหนู render ทันก็คือทันเลย
หนูไม่ทันหนูก็ตก <laughs> ไม่เห็นยากเลย
อะไรคนมันพูดง่ายจัง
เออพูดง่ายนะ
โอ้โหแต่โคตรเจ็บเลย
<laughs> ดูนกดินกมันเลิกบินแล้วเห็นไหมอ่ะดูงานนี่งานงานหยก หยกแฟนคลับ
เทพ
หน้าเหมือนพี่หยกเลย
อันนี้มันยืด <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันเป็นตุ๊กตาเหรอ
ไม้มันบอกว่าไม้
ใบไม้มันค่อยๆปลิวพี่
อันนี้มันยืดเรื่องแล้วเนี่ย
เพื่อจะดึงเข้าฉากไงเห็นไหมมี transition
งั้นหน่วงเวลาไปแล้วกัน
โอ้ยเลยมองไม่เห็น
มันก็จะกำลัง
จบไป
แต่เลนนี้ขึ้นไม่
จะงง
กำลังจะงงด้วย
อันนี้ก็ animate
จริงๆเล่นจริงเนี่ยแต่ประมาณห้าวินาที <laughs> อันนี้คือสโลว์ให้ดู จบมีแค่นี้
อ๋อไม่ได้ดูเลยจบ
ซิมกับหยก
มีมีแค่นี้แหละไม่ต้องดูหรอกมีแค่นี้แหละ
ยังไม่ได้เมตัวละครเราทำแค่ฉาก intro เข้ามา
แต่หยกไม่รีบอยู่แล้วหยกไม่รีบพี่โจรู้
ไม่รีบ
จบความจริงผมผมเผลอเผลอเสร็จก่อนคนอื่น
ถ้ามันไม่มีอะไรวะ
อืมมันไม่ต้องมา rigging ไม่ต้องมาใส่ texture
เฮ้ยขนมันต้องขยับได้ดิผมเหิมบนหัวเนี่ย
เอา
โอ้โห
กระดิกกระดิก
จริงจริงจริงก็ขยับได้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพับเพจพับเพจพี่พับเพจพับ
เอ้ย
ต้องตัดแยกเดี๋ยวเออถ้าใช้
เพจ
Puppet ก็ได้
เพจปุ๊บหน้าหน้ายืดเลย
แล้วพี่แล้วพับเพจมันจะ มันจะจิ้มไปถึงตรงไหนหรือว่าแค่ตรงจุดที่เป็นพับเพจอย่างเดียว
แล้วแต่เราจะเลือกครับ
จิ้มที่คิดว่ามันเป็นข้ออะเป็นข้อเป็นจอยอะ
มันมีมันมีจิ้มแบบว่าเลือกจากภาพกับเลือกสิ่งที่อยู่ในภาพ คือภาพเป็นอัลฟาใช่ไหมแบบเป็นหัวเป็นอัลฟาข้างๆอย่างเงี้ย มันก็เลือกเฉพาะตัวภาพได้ อ่ะโอเคทำงานได้ครับ
อ้าว
มีก็มีหมดแค่นี้ไง
ลงทำหน้าอะไรครับ
มีใคร
สิบสี่ครับ
มีไหม โบ๊ทจะมีส่งไหม
ก็ผมมีแค่รูปฉากครับ
นัดมีอะไรจะส่งไหมนัด
น่าเสร็จแล้ว
อุตส่าห์ render มา
ในใน
ไม่โชว์เหรอ
เอามามันอยู่ในเครื่อง
อ้าว
เดี๋ยววันไหนดี
อ้าว
จะปรับได้อยู่เหรอ
ไม่ใช่อยู่ใน
อัพโหลดหรือยัง
เอ็กซ์นอ
เออเอทานอน
เอ็กซ์นอ
อืม
อ่าโอเค ไม่มีอะไรก็หมด